สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อยเอารถ Toyota Vellfire ค่ะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เป็นรถที่อ้อยยังไม่เคยรีวิวเลย แล้วก็เป็นรถครอบครัวที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นรถประตูสไลด์นะคะ แล้วราคานะคะ เหลือเพียงล้านนิดๆเองค่ะ สามารถจับต้องได้สบายๆเลยนะคะ Toyota Vellfire คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีค่ะ 170 แรงม้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพห้องเครื่องนะคะ ใหม่มากค่ะ รับประกันความสดและใหม่ค่ะของ Toyota Vellfire คันนี้เลยค่ะ คือส่วนตัวอ้อยอะค่ะ ก็ใช้ Toyota Vellfire เหมือนกัน ก็คือใช้ Vellfire เหมือนกัน คืออ้อยเป็นผู้หญิงอ้อยยังรู้สึกว่ามันเป็นรถที่ขับง่าย ไม่ว่าจะแบบคือคล่องตัวค่ะ สามารถหาที่จอดหรือว่าไปไหนมาไหนได้ง่ายมากค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทัศนวิสัยในการขับขี่คือดีมากๆค่ะ เพราะว่าคือเราอ่ะเป็นคนไม่ค่อยชอบรถที่มัน เตี้ยค่ะ เวลาที่เราขับเราจะรู้สึกว่าเราจะมองไม่เห็นฟุตบาทเลยไม่เห็นอะไรเลย แต่อย่าง Vellfire คันนี้ค่ะ มันเป็นรถที่ทัศนวิสัยดีมากๆเลยค่ะทำให้เรามองเห็นด้านหน้าเนี่ยได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันนะคะ ไฟนะคะของเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นไฟ 2 ชั้นค่ะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ด้านบนนะคะ จะเป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ แล้วก็มีพร้อมเซ็นเซอร์หน้านะคะ นี่เลย 2 จุดนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ ก็คือสัญลักษณ์ของ Vellfire นะคะ ก็สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันนะคะ ล้อแม็กของคันนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ ยางนะคะเป็นของมิชลินค่ะ สภาพยางโดยรวมนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อยู่ค่ะ ลูกค้าซื้อไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ ใช้งานได้อีกประมาณ 1-2 ปีเลยค่ะนะคะ ถัดมานะคะกระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ก็คือทำให้ทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ที่อยู่บนท้องถนนนะคะ เห็นเราได้ชัดมากขึ้นเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ จากด้านข้าง โอเค เพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้ไหมคะ คือ Vellfire เนี่ยบางคนจะมองว่ามันคือรถตู้ ก็กลัวกังวลเรื่องการนั่งว่ามันจะนั่งสบายไหมมันจะนุ่มนวลหรือเปล่านะคะ นี่เลยค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ล้อมันจะไม่ได้อยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะตรงผู้ตำแหน่งของผู้นั่งเหมือนรถตู้ที่นั่งแล้วจะกระเทือนนะคะ อันนี้เลยมันจะเป็นสไตล์รถเก๋งเลยค่ะนะคะ ขับขี่สบายนั่งสบายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ แล้วก็ประตูนะคะจะเป็นแบบ smart keyless ก็คือสามารถกดปุ่มล็อก แล้วก็คือปลดล็อกจากประตูได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วประตูสไลด์ นี่เลยค่ะ เปิดหนึ่งทีนะคะ ประตูสไลด์แล้วที่สำคัญคือบางทีที่เรามีลูกน้อยใช่ไหมคะเรากลัวว่า เวลาที่สมมติว่ากดปิดประตูแล้ว ลูกยังไม่ได้เดินลงมาจากรถเนี่ย มันจะหนีบหรือเปล่านะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มีระบบ safety ค่ะ เวลาที่เราปิดประตูนะคะ แล้วมีสิ่งของไปขวางนะคะ ประตูจะเด้งกลับอัตโนมัตินะคะ โอเค สภาพสีโดยรวมของคันนี้นะคะ สภาพสีสมบูรณ์มาก 100%ค่ะ อันนี้เรามีการเคลียร์สีให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขนแมวเลยนะคะ โอเค ฝาถังน้ำมันของ Vellfire นะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ น้ำมันที่รองรับก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 นะคะ หรือว่า E20 ก็ได้ค่ะ สามารถเติมได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราเดินมาดูด้านท้ายรถกันนะคะ ด้านหน้าไฟเป็น 2 ชั้นนะคะ ด้านหลังก็เช่นกันค่ะ เป็นไฟ 2 ชั้นเหมือนกันนะคะ ตรงกลางจะเป็นไฟถอยนะคะ เวลาที่เราเข้าเกียร์ R นะคะ ถอยหลังเนี่ย ไฟสองข้างนี้จะติดขึ้นมาทำให้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมด 4 จุดค่ะ พร้อมกับกล้องมองหลังเลยค่ะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อยเปิดท้ายรถให้ดูนะ ว่ามันจะกว้างขวางขนาดไหน โอเคอันนี้ท้ายรถนะคะ คือ Vellfire เนี่ยมันจะเป็นรถที่มีทั้งหมด 3 แถวนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่ได้ใช้งานแถวนี้เราสามารถกดพับนะคะ แล้วก็คือเก็บขึ้นไป พื้นที่ด้านท้ายเนี่ยจะสามารถเก็บของได้ถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคือชอบมากกับ Vellfire เนี่ยเป็นรถที่รู้สึกว่าชอบมากๆจริงๆทัศนวิสัยดีขับขี่ดี อัตราเร่งดี ดีทุกอย่างค่ะ การันตีให้เลยเนาะและที่สำคัญนะคะ อันนี้เลยฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวอ้อยปิดให้ดูนะ กดหนึ่งทีนะคะ โอเค นี่เลยค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้าก็คือจะปิดลงมา อัตโนมัติทุกอย่างเลยค่ะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะคะ ตอนนี้นะคะอ้อยเข้ามาอยู่ภายในตัวรถแล้วนะคะ อย่างที่อ้อยบอกเลยว่าส่วนตัวอ้อยใช้ Vellfire อยู่แล้ว อันนี้รีวิวจากประสบการณ์นะคะ การใช้งานจริงนะคะ คือใช้จริงคือใช้ทุกวันเลยด้วยนะคะ ด้วยทัศนวิสัยของคันนี้คือการขับขี่อะค่ะอ้อยมองว่ามันคืออ้อยมองเห็นแบบคือพื้นที่ด้านหน้าที่มันกว้างมากๆอะค่ะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราขับขี่เนี่ยแม่นยำนะคะ แล้วก็ดีอะคือดี <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าอันนี้จากส่วนตัวเลยนะ จากการใช้งานไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะคะ หรือว่าทำความเร็วนะคะ นอกเมืองหรือว่าจะขับรถขับขี่ในเมือง เจอรถติดๆอ้อยว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราหมดเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ถ้าในกรณีที่เรามีลูกน้อยนะคะ นั่งมากับเรานะคะ มีที่ยึดคาร์ซีทค่ะอยู่ด้านหลังนะคะ หน้าจอตรงนี้เลยสามารถใส่ซีดีนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อตัวหน้าจอด้านหลังนะคะ เปิดเพลง เปิด หนังเปิดการ์ตูนนะคะ ให้ลูกน้อยของเราเนี่ยนั่งดูไปสบายๆมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็คือสภาพโดยรวมนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังแบบ Alcantara นะคะ ก็คือสีดำเลยสภาพนะคะ ถือว่าผ่านการใช้งานมาไม่หนักนะคะ สภาพยังคงสวยงาม แล้วก็หนังเนี่ยยังไม่มีรอยเหี่ยวหรือย่นเลยนะคะ โอเค ถัดมานะคะ เดี๋ยวอ้อยบอกก่อนระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ Airbag นะคะ รอบคันแน่นอนค่ะนะคะรถระดับนี้แล้วเนาะก็มี Airbag ให้เรารอบคันเลย แล้วก็นี่เลยค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ยังจะมี moonroof นะคะ ทั้งตรงที่นั่งคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ โอเค พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะตัวนี้เลยหน้าจอก็คือเวลาที่เราขับขี่เนี่ย อ้อยว่าเวลากดปุ่มหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นนะคะแอร์นะคะสำหรับเจ้าคันนี้ก็จะเป็นแอร์ออโต้ค่ะแอร์ออโต้ก็คือปรับอุณหภูมิแยก2ฝั่งซ้ายขวาเลยค่ะ เวลาที่เรานั่งเนี่ยอ้อยรู้สึกว่ามันนั่งสบายมาก แล้วก็มีพนักเท้าแขนเวลาที่เราขับขี่ด้วยนะคะสองฝั่งเลยทั้งคนนั่งด้วยนะคะนี่เลย แล้วก็ที่สำคัญยังมีช่องเก็บของหรือวางของบางทีเราแบบวางโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ จากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ช่องเก็บของนะคะกว้างมากๆเลยนี่เลยอยู่ในนี้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะ เวลาที่สมมติว่า ข้อดีนะคะของ Vellfire อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราส่งลูกนะคะ ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ขับรถปุ๊บจอดถึงเลย กดเปิดประตูค่ะ สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เราจะไม่ต้องวิ่งลงจากรถไปเพื่อเปิดประตูให้ลูกและเดินเข้าโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อ้อยรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยค่ะคือชอบมากนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ มันก็จะมีตัวเปิดตัว moonroof นะคะ จากตรงนี้เหมือนกันค่ะ เปิดฝาท้ายค่ะ ประตูสามารถเปิดจากคนขับเนี่ยจากด้านหน้าเนี่ยได้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยค่ะ เปิดปิดแบบออโต้นะคะ กดค้างหนึ่งทีนะคะ เหมือนกัน กระจกนะคะจะเป็นกระจกปรับออโต้นะคะ ทั้งหมด2ฝั่งเลยค่ะ ซ้ายขวานะคะ พับออโต้ด้วยค่ะ แล้วก็มี central lock นะคะ เป็นออโต้กระจกนะคะ จะเป็นกระจกปรับออโต้นะคะ ทั้งหมด 4 บานเลยค่ะ ก็คือกดลง 1 ครั้งค้างไว้นะคะ กระจกก็จะเป็นปรับลงออโต้นะคะ ขึ้นออโต้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีช่องเก็บของเนี่ยกระจุกกระจิกแต่ว่าช่องเก็บของเขาถือว่าเยอะมากนะ เพราะว่าลึกด้วย แล้วก็นี่เลยช่องส่วนใหญ่ตรงนี้เหรอใส่เหรียญไหมคะหยิบง่ายๆนะ แล้วก็แบบบัตรทางด่วนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีช่องแบบเนี่ยเยอะมากตรงนี้ก็มี ใครหาอยู่นะคะ ลองเข้ามาดูนะ เดี๋ยวอ้อยลองไปนั่งด้านหลังให้ดูนะคะ ว่าเวลาที่เรานั่งอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น feel ไหนแล้วมันจะสบายขนาดไหนนะคะ ตอนนี้นะคะอ้อยเข้ามานั่งอยู่ด้านหลังรถแล้วนะคะ ด้านหลังเลยสิ่งแรกที่สังเกตได้ง่าย ๆเลยค่ะ ตัวหน้าจอที่เมื่อสักครู่อ้อยพูดแล้วนะ เวลาที่เรามีลูกน้อยนะคะ นั่งอยู่นะคะ เราสามารถเปิดตัวหน้าจอตรงนี้เปิดเพลงหรือว่าจะเปิดหนังเปิดการ์ตูนนะคะ ให้ลูกดูไปเพลินๆนะคะ ได้เลยค่ะ แล้วก็มีระบบสวิตช์ควบคุมแอร์นะคะ ของแถวหลังเนี่ยก็คือตรงนี้เลยอยู่ด้านหลังนะคะ จะร้อนจะหนาวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถควบคุมจากตรงนี้ได้เลย แล้วที่สำคัญอะไรรู้ไหมคะมีไฟค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันมีเส้นเหลืองๆตรงนี้ ตอนกลางคืนคือจะเห็นชัดแต่ว่าวันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยคือคลิปมันเป็นช่วงกลางวัน มันก็เลยจะไม่ค่อยเห็น
ส้มๆนิดๆ
ใช่มันจะเป็นสีส้มๆใช่แล้วนะมันก็จะทำให้รถดูแบบเฮ้ยดูมีอะไรลูกน้อยเราอาจจะตื่นตาเฮ้ยมีไฟซ่อนอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้ก็คือมีของเล่นนะคะโอเคเวลาที่อ้อยเข้ามานั่งอ้อยรู้สึกได้เลยว่ามัน คือจะพูดยังไงดีล่ะมันนั่งสบายอ่ะมันนั่งสบายมากแล้วก็นี่เลยเวลาที่เราจะนอนหรือยืดขาใช่ไหมคะสามารถยกขึ้นมาได้นะคะปรับนี่เลยค่ะ นอน คือ feel เหมือนแบบ feel เหมือนเก้าอี้โซฟาแบบนอนดูหนังนอนอยู่บ้านอะไรแบบนั้นเลยคือข้อดีของคันนี้ที่มันไม่ใช่เบาะมิกกี้นะคะคือ เวลาที่สมมติว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องนั่งไปแบบ เยอะๆมันจะสามารถแบบเหมือนแบบแบ่งกันนั่งได้อะนั่งเบียดกันได้อะคือถ้ามันเป็นเบาะมิกกี้อะ มันจะถูก fix ด้วยคนหนึ่งคนเพราะว่ามันจะมีฐานอะกั้นขึ้นมามันจะไม่สามารถแบบขยับแบบเนี้ย แล้วนั่งอีกคนนึงได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือข้อดีนะคือแล้วแต่การใช้งานจริงๆมันอาจจะไม่ได้ใช้งานบ่อยหรอกค่ะที่จะมีการโดยสารเยอะแต่ว่ามันก็นั่งสบายเหมือนกัน แล้วก็ยังมีช่องนี้เลยค่ะ วางของทานข้าวคือช่วงเนี้ยคือช่วงโควิดใช่ไหมคือส่วนอ้อยอะเคยเอารถไปกินข้าวแล้วคือร้านอาหารอะคือปิดแล้วเขาบอกว่าไม่สามารถนั่งทานที่ร้านได้ใช่ไหมคะเราก็เอาขึ้นมาทานบนรถ มีที่วาง กินข้าวบนรถได้ด้วยนะคะคือมันอเนกประสงค์จริงๆค่ะ1คันจบทุกขั้นตอนค่ะไม่ว่าจะรับลูกส่งลูกทานข้าวบนรถดูหนังบนรถนอนบนรถคือมันได้ครบหมดเลยค่ะเดี๋ยวยังไงอ้อยจะลงไปสรุปราคานะคะกับโปรโมชั่นให้ดูกันค่ะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะรถที่อ้อยเอามารีวิววันนี้นะคะจะเป็นเจ้า Toyota Vellfire ค่ะ 2.4V นะคะสีดำปี 2011 นะคะอ้อยขายเพียงแค่ 1,90,000 บาทเท่านั้นเองค่ะพิเศษมากๆผ่อนสบายๆเดือนหนึ่งไม่เกิน 20,000 นะคะได้รถครอบครัวรถอเนกประสงค์เชื่ออ้อยนะคะว่าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนะคะแล้วที่สำคัญนะคะอ้อยให้วารันตีนะคะลูกค้าไป1ปีเต็มๆเลยค่ะแล้วยังมีดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าอีกนะคะเริ่มต้นที่ 2.79% ค่ะคันนี้นะคะบอกก่อนเลยค่ะจัดเต็มนะคะฟรีดาวนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจยังไงติดต่อให้เข้ามาได้เลยนะคะเรามีหลายช่องทางในการติดต่อนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า Line นะคะหรือลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเลยที่ร้านจริงๆนะคะเรามีบริการนะคะจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านนะคะรอรถหน้าบ้านเลยค่ะสไลด์รถไปถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะการันตีสภาพให้ค่ะรถไม่สวยนะคะเราไม่กล้านำรถไปส่งท่านถึงหน้าบ้านอยู่แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ